สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Precinct เหมือนเดิมเป็น อี พี ที่สิบหกแล้วครับผมวันนี้เราต้องไปจับกลุ่มนายเลเซอร์ครับผม ในแก๊งของริโคนะครับไปลุยกันเลยเออไม่ให้เป็นการเสียเวลาโถ พูดคุยกับนักสืบเฟอร์เรล่าคนดีคนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออายุมากขึ้นอีกแล้ว กูทำงานมาเดือนหนึ่งกูต้องเจอกับมึงแล้ว
Got a message from Antonio.
มาหัวหน้า ได้ข้อความจากอันโตนิโอ แล้วเขาอยากจะคุยด้วยอ่ะ
He wants to talk. I got bigger fish to fry here.
ผมมีเรื่อง ใหญ่กว่าที่ต้อง จัดการ ไปที่ตู้โทรศัพท์
Head over to the payphone and wait for his call, will you?
แล้วก็รอสายเขานะอืมได้เลยครับท่าน ไปแล้วจ้า อ๋ออันโตนิโออยู่ที่ตู้โทรศัพท์โอเคต้องไปหาอันโตนิโอก่อน ไม่ใช่ต้องไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อรออันโตนิโอ คอเรามาไง มาเนี่ยที่ไหนวะตู้โทรศัพท์ตรงไหนอะ บอกกูด้วยดิเฮ้ยโอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ยไปที่ตู้โทรศัพท์ก่อน เชลเล่มันขึ้นมาดิไม่รอมึงนะมึงขึ้นมาเลย มึง warp ขึ้นมาได้เขียนรอเดี๋ยว มึงไปพูดผีมึงเลย warp ขึ้นมาขึ้นรถกูได้เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมคนอื่นเนี่ยขึ้นไม่ทันแล้วนะเออโอ้โห กูทำอะไรของกูเนี่ยตั้งสติตั้งสติเออตั้งสติก่อนเหยียบปีกโอ้โห ไปที่ไหนวะ เลี้ยวซ้าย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 นะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็จอดเข้าซองโอ้ โดนลบกูหน่อยโอเค thank you ประชาชนคนดีนี่หว่า โอเคโทรศัพท์แม่งร้องอยู่ อย่ามีอย่ามีใครสะเออไปรับนะของกูเท่านั้นครับตู้นี้กูจองเดี๋ยว เรียบร้อยโทรเลยว่าไงครับผม ยังไม่ได้รับ
Heard you guys were looking for info on Laser.
ได้ยินว่า มึงกำลังหาข้อมูลกับ เลเซอร์เหรอ
I've known that vicious son of a bitch since he was a pup.
กูรู้จักไอ เวรตัวนึงอ่ะที่มัน
Now he's running the show for the Jarhead.
เร็ว โคตรตอนนี้มันคุมจอเฮดอยู่โตเร็วชิบหายเลยแล้วรู้ไหม
Oh, they grow up so fast. And what do you know?
กูเพิ่งได้ข้อมูล ใหม่มา
I just got a tip. He's hiding out up on a rooftop in Warhead.
ข้อมูลอะไร วะ มันซ่อนตัวบนดาดฟ้าใน
But you better get over there quick.
วอร์เฮิร์ตแต่รีบ ไปล่ะเขาไม่เคยอยู่นานเท่าไหร่แล้วอย่าบอกว่า
He never stays in one place for too long.
กูไปเตือนนะ
And don't say I didn't warn you.
มันจะ ไม่ยอม
He's not gonna go down without a fight.
ง่ายๆหรอกนะ เออได้เลยเครก มีคนคาบข่าวมาบอกกูแล้วรีบไปเลยเชอรี่เดี๋ยวเราต้องออกไปล่าหมาป่าแล้ววะ การที่เราจะล่าหมาป่าได้เราก็ต้องใช้หมาป่าในการล่านะอย่าไปอย่าใช้หนูนาในการล่าละเพราะว่ามันจะไม่ได้ภาษาอะไรเลยนอกจากตะแตนที่มันอยู่ในตำข้าวนะกูพูดอะไรวะเนี่ย ไปเลี้ยวไปเลยอ่ะ วอร์เฮิร์ตวอร์เฮิร์ต ชนแม่งไปเลยแล้วกันขยะ จะไปจับขยะของสังคมก็ต้องเจอด้วยขยะที่มันอยู่ข้างทางอ่ะ ไปเลยแท็กซี่หลีกกูหน่อยมึงห้าวแล้วนะกูวี่วอวี่วอไปจับแม่งเลยดีกว่า หลีกหน่อยเว้ยหลีกหน่อยเว้ยหลีกหน่อยเว้ย ไปจับพ่อค้ายาเลยนะเว้ยโชว์เอ้ยโอ้โหมาดิชนแม่งไปเลยเนี่ย <laughs> เล็ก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 อ่ะเดเดหลบกูหน่อยดีมาก จับอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันแตกตื่นโอเคมันแตกตื่น นานแล้วล่ะโอเคไปกันเลย
Okay, here we go. Let's hope this guy's a pushover like Vega.
หวังว่าไอ้นี่จะไม่ยอมใครง่ายๆนะเวก้าเวก้าพังว่ะ เวก้าเนี่ยคล้ายไวอาก้าป่าวะ ไปเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มโอเคเข้ามาโดนฟ้าแม่งเฮ้ย
Damn it! It's the pigs!
พวกหนูว่ะ ฮะแม่งไม่ยอมให้กูจับเอาไม่สู้กูด้วยโอ้ กูจะตายโอ้กูเกือบตาย เลือดอยู่แต่ว่าติ่งแมวเฮ้ย เปลี่ยนปืนได้บอกว่าวะ เติมกระสุนเปลี่ยนปืนเอาถังดับเพลิงออกเอาอะไรมาดีวะเนี่ย เอ่อปืนที่เราต้องใช้ยิงระยะไกลอูซี่ไหมไม่ได้ อันนี้แล้วกัน แบบ เหมือน snipe อ่ะ คิดซะว่าเป็น snipe แล้วเออมาดิมาดิเข้าหัวแตกไปยอมเปล่ามึงยอมอ่ะไม่ยอมมึงก็แตกเออยกมือขึ้นถ้ายอมอ่ะ มึงมาดิมึงมามึงมามาดิเฮ้ย กูอยากได้กินเลือดอยู่พอดีมาดิกินเลือดเป็นอาหารนะมึงรู้จักกูเปล่าอ่าตำรวจอะเถอะทุกคนเป็นตำรวจที่ดีสุดกูเป็นตำรวจที่เลวจะมาล่าพวกมึงอะเถอะ มาดิ มาดิเอ้ยโผล่หัวมากล้าเปล่ากูยิงอะมายืนยิงเนี่ยยิงกูโดนเปล่า นี่นี่แน่ไม่โดนใครเลยหน่อย เข้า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 บุกไปเลยบุกไปเลยปีโลกระสุนครับผม รอจังหวะรอจังหวะจากคนอีกกูเดินยิงอะมามาเดินยิงอย่างกระเสือมาเห็นสวนนะมาเลยโดนกูไปแล้วแตกหมด เรียบร้อยไม่ต้องพูดไม่ต้องเจรจาเดี๋ยวเสียเวลาชีวิตกูตายไปซะมึง ตัวการไหลเอ้ยตัวการใหญ่มันอยู่ไหนตัวการไหลล่ะ
Go after him.
เฮ้ยโอ้โหแม่งไปแล้วว่ะเร็ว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 เรียกไม่ได้ด้วยดาวยังไม่ขึ้น แล้วเราขึ้นรถเร็วขึ้นเลยขึ้นรถเร็ว ไม่รอมึงแล้วนะกูไปแล้วนั่นนะโอ้โหเขียนรอป่ะ บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วจ้าเอ้ยลิงนะเว้ยเฮ้ย มองไม่เห็นทาง ไปเลยไปเลยจับกุมจับกุม จับกุมเดอะบูฟเร็วเข้าหมาป่า โอเคไปทางตรงอ่ะผมบล็อกถนนนะไม่ได้มันไม่มีแต้มอ่ะถ้าบล็อกได้ก็โอเคไลลาดีไลลาดีเฮ้ยโอ้ดิหลีกกูหน่อยหลีกกูหน่อยหลีกกูหน่อย หลีกหน่อยเว้ยหลีกหน่อยเว้ยเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วยิงไม่ได้หรอเอ้ยชนรถกระบะมึงไม่ทันนี่
Suspect vehicle last spotted on
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อย
Fenwick Intersection five.
เฮ้ยบล็อกถนนได้ยังวะ บล็อกได้ยังเนี่ยบล็อกถนนนะอยากบล็อกถนนนะ ไม่ได้ต้องสามดาววะ ขับลัดไปเลยครับจังหวะนี้ขี้เกียจรอเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย มันจะเลี้ยวอีกแล้วเหรอเอ้ยกูลัดเนี่ย
Support is standing by.
ย่นระยะทางกำลังหนุนกำลังจะไป เอ่อบล็อกถนนไว้เลยกั้นถนนไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
Affirmative.
ให้มันไปทางเอ้ยกูชนมาดิมาดิ จะไปทางไหนแล้วจ้าพ่อหนุ่มน้อยมึงจะถอยแล้วหรือเปล่า
Suspect vehicle identified in
มึงเหลี่ยมกูแล้วโอเคมันจะ ไปทางตรง
Ridgeberry Park.
อ่าจะไปไหนโอ้แม่งเลี้ยวไปอีกทางนึงว่ะ ทางนู้นบล็อกไปยังวะ ยังไม่ทันวะไม่ทันวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลี้ยวไปทางซ้ายโอเคเลี้ยวไปทางซ้ายสหายโอ้ยจะมีรถสีฟ้าคอยกระชับไว้ไม่กูออกนอกลู่นอกทางเอ้ย
Assistance is available.
ลิงน้อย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  The Fire the Furious แล้วรู้จักเปล่าวะเด้อ
Suspect vehicle was last Linden West.
กูรีบกูรีบ มันไม่ทันวะเฮ้ย แถบน้ำมาช่วยกูด้วยแถบน้ำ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 โอเคตรงนี้ไปทางตรงมันจะขับเลี้ยวไปตรงไหนวะ
Copy.
Is ready.
ขับเข้าซอยเปล่าขับเข้าซอยเปล่าโอเคมันน่าจะเลี้ยวไปทางไม่ไม่ขวาก็ซ้ายโอ้กูโดนแถบน้ำเองหรือเปล่าเนี่ยได้อยู่
Spotted in Springwood.
ต่อไปอ่ะ แม่งเลี้ยวอีกแล้ว
Central, be advised, suspect missed the spikes.
ทางแยกโอเคเลี้ยวไปทางซ้าย กั้นถนนไว้น่าจะดีนะรอบนี้โอ้ไม่มีทางแยกอีกแล้ววะ ทางแยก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 แถบน้ำอีกทีนึงอะ เครื่องตรวจจับสิ่งประดิษฐ์ เครื่องตรวจจับ
eighty-four Adam, we have backup in your vicinity.
เออแป๊บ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 ลิกหน่อยลิกหน่อยเอาอะไรดีวะเนี่ยเออ
What do you need?
Vehicle identified in
สามดาวแล้ว จราจรนะจราจรมาดิ
Springwood.
จราจรเลยจราจรเลยโอเคสวยดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังโอเคดีมากดีมากกูดักแล้วโอเคเข้าล็อกเฮ้ยมาดักเออมันจะถอยมันจะเอารถถอยไม่ได้ไม่ได้มันจะเอารถถอยโอ้โหแม่งเอ้ยตำรวจเวรอะไรเอ้ยไม่มาบล็อกข้างหลังเรา กูบล็อกกูบล็อกเอ๊ะโอ้ไม่ทันอีกบล็อกไม่ทันอีกอ่ะจะไปไหนอ่ะมาเนี่ยฮะจะถอยมันจะถอยมันจะขับไปข้าง หน้าแม่งรอดโอ้โหยังรอดอีกเหรอเนี่ยปลาไหลโอ้ปลาไหลหลุด
Assistance is available.
เซ็งมาอ่ะกั้นถนนนะ
Four Adam requesting backup.
ชนชนชน
Roger that.
ฝ่าไป กูยอม กูยอมแล้วไม่รถพังบล็อกไม่ได้ด้วยเออดี ครับโอ้ยจะสั่งมาพวกมึงมาทำงานทำไมมึงบล็อกไม่ได้เหรอวะ กูยอมใจแล้วเมื่อกี้จะบล็อกได้แล้วหลีกกูหน่อยหลีกกูหน่อยเว้ย เออ กูจับผู้ร้ายนะจับไม่ได้สักทีหัวร้อนแล้วนะ ข้างหน้าจับไม่ ได้เซ็งมา
Suspect vehicle last spotted on
หลังเราไปทาง ซ้ายนะเออกูรู้กูรู้
Fenwick East.
มันเลี้ยวไปทาง ไหนกูรู้อยู่แล้ว
We have units on standby if required.
มีหน่วยที่การขับพร้อมแล้วเฮ้ยขับลงน้ำมันไม่ได้ขับลงทางด่วนหรือเปล่าวะนะ โอเคเข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยกูช่วยดันกูช่วยดันมึงขับไปดิมึงขับไปดิเอาขับไปดิเขาโลมาแสงเลยล่ะขับไปดิเฮ้ยโอ้กูยอมใจ มึงก็ขับไปดิ อ่าอะไรด้วยวะกำลังเสริมไม่อ่ะ ไม่คันนึง
Need backup at my location.
กำลังเสริมจราจรไปอีกหน่อย
Acknowledged.
ดักหน้าได้เปล่าดักหน้าได้เปล่าดักหน้าได้เปล่ากูชนท้ายมันดิชนท้ายดิกูชนท้ายมึงจะจอดไม่จอดมึงจะจอดไม่จอดจอดเปล่าจอดเปล่าอีกกูชนยากูชนเฮ้ดักหน้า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 กูดักหน้าดักเลือดกูดักเลือดไม่ไม่ได้ โอ้ ไอ้เหี้ย คนคนคนเดียวยังจับยังไม่ได้พวกมึงลาออกไปใช่
eighty-four Adam, we have backup in your vicinity.
เรียกมาเท่าไหร่ก็จับไม่ได้ด้วย ต้องการอะไรอีกไหมก็เรียกมาอีกดิจราจรมาอีกดิ
Dispatch, we need backup here.
ต้องการกำลังหนุนมาหน่อย
Dispatch two eighty-four, message received.
รถตู้อ่ะเลย จอดเหรอมึงจอดเหรอมึงจอดเหรอมึงจะเลี้ยวเหรอมึงจะเลี้ยวเหรอขับแทรกนี่
Vehicle last spotted in Chinatown.
ขับแบบบูบูแบบแมดแม็กหน่อยให้กูหน่อยดิเฮ้ยข้างหน้าดักได้เปล่าข้างหน้าดักได้เปล่าดักให้กูได้เปล่าข้างหน้า ดักให้กูได้เปล่าดักได้เปล่าเฮ้ยดักไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยมันไปแล้วนะโอ้ดักไม่ได้มึงมึงมองสาวอย่างเงี้ยมันนะฮะ
Ford is standing by.
โอ้มึงแต่มองสาวทำจะแสงอะไรไม่ได้กูดักเนี่ยมันดักมันเนี่ยดักดักได้ป่ะเนี่ยเออดักให้มันชนเนี่
Identified in
ย
Ridgebury South.
ก็แค่นี้แหละเออชนกันเองเนี่ยจบบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้ไม่ให้มันหนีบล็อกไว้บล็อกไว้ดิเฮ้ยจะไปชนกันเองนะเพื่อบล็อกไว้ดิ จอดจอดจอดมึงจอดมึงจอดจอดดิอ่ามันจะขับถอยหลังโอเคขับไปข้างหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้กูบล็อกไว้แล้วกูบล็อกไว้แล้วลงมาอย่ายิงโอเคก็แค่นี้แหละอู้กูต้องการแค่นี้แหละ ไม่ได้ต้องการอะไรอีกเลยยังไง ยังไงยอมจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ขวางทางปืนมาแล้วเดี๋ยวก็ยิงโดนมึงหรอกเดี๋ยว โอเค โดนกูจับ
You take me down?
จับกูเหรอ
Thousands spring up in my place.
พันคนก็จับกูไม่ได้หรอก นะ
Appreciate the update.
ขอบคุณที่อัปเดต ให้มาเลยไอ้เวน
Come on, kid. Let's get him to the precinct.
พาเขาไปที่สถานีได้ แล้ว
This is one hell of a car.
นี่คือการจับกุมที่ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่มนุษยชาติเคยมีมาโหมึงชมกูเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
You need to put them in the vehicle.
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปเออเด้ เอกขึ้นด้วยไป กูไม่เป็นพยานให้ใครทั้งนั้นอ่าแล้วแต่มึงอ่ะจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่มึงเรื่องของมึงอ่ะไม่ได้เรื่องของกูกูไม่ได้ในที่จะจับมึงอ่ะ มึงโดนกูเปล่าหาแน่ถ้ากูเป็น เอ่อทนายความมึงโดนกูแน่ผู้พิพากษาใช่ป่ะ กูไม่ดูคดีไม่ดูเคสพระแสงเลยแบบจับประหารจบ เปลี่ยนเขาสุดเดี๋ยวเสียเงินด้วยเสียเงินเลี้ยงอ่ะเดี๋ยว โอเคครับไปเลยครับผม แม่งเขาจะดูออกว่าว่ากูจับอาชญากรที่ยิ่งใหญ่ได้นะดูรถดูสภาพรถกูดิ <laughs> ชนบดะไปหมดอะกูอะไม่สนนะทำไมอะ กูเป้าหมายคือจับให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เป้าหมายไม่พุ่งชนอะไรมึงมีปัญหาขับขับรถซัดแล้วทำไมอะทำไมอะทำไมอะมึงมีปัญหามึงมีปัญหานะฮะ ฮะมึงมีปัญหาเหรอฮะห้าวแล้วมึงอะ โดนกูไปซะกูจะจับคนร้ายกัน คุ้มกันดีกว่า ยังไงจะมาหาเรื่องกูเหรอเอ้ยเอาดีๆเอาดีๆ อ่าถึงกับลงรถแล้วมึงอะทำอะไรกูไม่ได้เดี๋ยวมึงกูเป็นตำรวจไงถือตราไว้ตราตำรวจ ขวดตำรวจไว้ป่ะ อ่าครับลงบันทึกประจำวันไว้ชื่อว่าเรซอกิน ดิสเปอร์ซี่สาวที่ถูกจับความผิดคือลิเคิลการร้ายด้วยอาวุธร้ายแรง โอ้โหบวกห้าความผิดที่รุนแรงว้าวแจ้งสิทธิ์ไหมโอเคแจ้งทนายแจ้งไว้เท่านั้นนะเดี๋ยวกูไปปิดปากทนายมึงก็จบแล้วถูกไหม ปิดปากคือเอาเทปปิดปากครับผม เราสอบปากคำเนี่ยไหนวะเนี่ย มาดิสอบปากคำ ว่าไงว่าไงมึงจะคายอะไรมาเปล่า
So,
แล้ว
how long you been in the revolutionary business, Laser?
มึงอยู่ในธุรกิจปฏิวัติมานานแค่ไหนเลเซอร์
It's not a business.
ไม่ใช่ธุรกิจ เว้ย
It's a life or death struggle against the system.
มันคือการ ต่อสู้เพื่อชีวิต หรือความตายกับ
I have nothing to say to you.
ระบบที่มันเน่าๆ
What's the matter?
กูไม่มีอะไรจะพูดทำไม ล่ะ
Missing an audience of impressionable teenagers?
คิดถึงคนดูวัยรุ่นที่มึง ประทับใจอ่ะ
They know the score better than you, pig.
พวกเขารู้เรื่องดีกว่ามึงไอ้หนู
Tough talk
พูดเก่ง มากสำหรับคนที่เพิ่งถูกจับมาเมื่อ
for a guy in custody.
กี้
What are you gonna do? Rough me up?
แล้วมึงจะทำอะไรกูซ้อมกูงั้นเห รอ
Bet you'd love that for your jailhouse memoir.
เดิมพันว่ามึงคงอยากให้เป็นแบบนั้น
But sorry, no.
ที่ ตอนอยู่ในคุกนะแต่เสียใจ ด้วยว่าไม่วะ
We do things the right way here in Inferno City.
เราทำทุก อย่างอย่างถูกต้อง ที่นี่ในอ m โนซิตี้
Oh, you're the one clean cop in this precinct.
โอ้ มึงเป็น ตำรวจขาวสะอาดคนเดียวในสถานีหรือ ไงวะ
What's that supposed to mean?
หมายความว่าไงอะ
Just what I said.
ตามที่กูพูด ไว้
I'm done talking.
กูพูดจบแล้ว
Fine by me.
เด็กก็ดีกูขี้ เกียจ ฟังละกูมีหลักฐานเพียง
I've got enough evidence on you to speak plain.
พอให้ ยื่นฟ้องมึงก็แล้วกันละโอเค
Okay, I'm gonna get Glorious Leader back to the cellar.
กูจะพาผู้นำบรรลุโลดกลับไปที่ห้อง ขังเขามีอะไรให้เน่านานกว่านี้
He's got a lot of rotting to get to. Nice work on this one, Cordell.
งานดีนี่คอเดล
You still got a long way to go, but for a rookie, you're not off to a bad start.
มึงยังต้องไปอีกไกลอะคอเด ลแต่สำหรับมึงใหม่ มึง เริ่มได้ไม่เร็วแล้วล่ะอืมขอบคุณที่ชมครับคุณเฟเรล่าเดี๋ยวผมซื้อเฟอร์รารี่ให้เหมือนเดิม จบนะครับเคสนี้ อย่างดูเดือดออกข่าวเหมือนเดิมตำรวจตีคมหักคืออะไรวะ หัวหน้าแก๊งโจเฮดถูกจับ การยิงบนดาดฟ้าดราม่าการไล่ล่าเอเค น่าจะตีได้หลายสำนักพิมพ์ขายดีอะ เงินทองไหลมาเทมาสำนักข่าวเพราะว่า เสร็จแล้วเหรอภารกิจกูแค่นี้ มีภารกิจอื่นให้กูไปทำอีกวันนะ ทำอีกสักภารกิจแล้วก็ปิดคลิปแล้วกัน เราล้างแค้นนะพ่อสมุนยังว่ากูเนี่ยกูงงไปหมดละ ว่าการที่ยิงพ่อกูอยู่ไหนเนี่ย อ่าไปไหนแล้ววะ ทำอะไรต่อลาดตระเวนต่อหรือยังไงหรือว่ามีภารกิจเป็นทอดๆให้กูไปจับอีกเหมือนเดิม อ๋อมีภารกิจให้กูไปอ่าลาดตระเวนต่อเหมือนเดิมอีก คดีหนึ่งแล้วกันเราให้ปิดคลิป
Back on the grind.
กลับมาทำงานกันอีกแล้วเฮ้มือ
Hey, Rook.
ใหม่ห
Chief wants to see you at his office.
ัวหน้าอยากเจอที่ห้องทำงานอ่ะมีอะไรวะ ออกจากสถานีตำรวจ ห้องทำงานอยู่ไหน หัวหน้าอยากเจอที่ห้องทำงานนี่อ่ะ ว่าไง ต้องคำถามได้ดีเนี่ย หัวหน้าหัวหน้าเราคือใครอ่ะลูกพี่ก็เฟอร์เรล่าไม่ใช่เหรอวะ มีเอาอันนี้แจ้งอ๋อนี่ไงหัวหน้าเราต้องการเจออะไรอยู่นี่ ว่าไงเลื่อนยศให้กูเปล่าเนี่ยเฮ้ย ยังไงเนี่ยการดำเนินการนี้จะดำเนินเรื่องงานต่อจะจะไม่สามารถ ใช้ได้จนกว่า story จะจบแล้วการดำเนินการต่อหรือไม่ เอาไว้ทำ อี พี หน้าดีไหมวะอันนี้ก็ทำกะก่อน อ่าก็ดำเนินการต่อแล้วกัน
Cordell, I have a mission for you that will require both subtlety and discretion.
ขอเดียว ผมมี ภารกิจที่ต้อง ใช้ทั้งความรอบคอบและ ดุลยพินิจให้คุณ
And I'm going to have to ask you to keep all knowledge of this
ทำนะ แล้วก็ต้อง ขอให้คุณเก็บเรื่องนี้
from your partner.
เป็นความลับด้วยโดยเฉพาะคู่หูคุณอ้าวฟังดูจริงจังแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
Sounds serious. What's going on?
เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ย
Well, I'm just going to come out and say it.
ผมจะพูดตรงๆนะงาน เลี้ยงเกษียณของสิบ
Sergeant Kelly's retirement party is tonight.
เอกเคลลี่ คือ คืนนี้
He's still got a few weeks until he retires,
เขายังมีอีกสองสามสัปดาห์ก่อน เกษียณแต่ถ้ารอเรารอถึงตอนนั้น
but if we wait until then for the party, he'll be halfway to the Grand Canyon.
เขาคงไปถึง แกรนด์แคนยอนแล้ว ทำไมวะ
Precinct tradition says the partner picks up the cake.
ประเพณีสถานีบอกว่า คู่หูต้องล้มเลิก
It's on you to make sure this mission is successful.
นายต้องทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ แล้วก็อร่อยแสนหวานอย่าได้ไม่เข้าผิดหวังนะ
And delicious. Don't let us down, okay?
โอเคไหม
I'm on it.
รับทราบครับผม ภารกิจอะไรอ่ะ นั่นดิ แค่เนี้ยมึงมาบอกผมแค่เนี้ย คืนนี้คือวันเออเขาเรียกว่าอะไรฉลองเกษียณให้กับ เคลลี่อ่ะ โอเคขึ้นลาดตระเวนดีกว่า ลาดตระเวนจบไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ จากสมเกษียณเราให้ว่ากันอ๋อต้องไปเก็บเค้กเหรอ ได้เลยจ้า ต้องไปเอาเค้กให้อ่ะเคลลี่แม่งรู้หรือเปล่าว่ากูจะไปร้านเค้ก ก็น่าจะรู้ว่ามั้งไม่รู้เหมือนกันว่าขับลัดไปเลยดีกว่าเว้ยเฮ้ย ชนป้ายแม่งให้หมดนะทำไม ลัดไปดีกว่าโอเคขับขึ้นสะพานเหมือนเดิมครับผมเวเบรบริชเป็นสะพานที่เราโปรดปรานที่อยากขับขี่มากไปมึงดูดิว่ากูขับมาเนี่ยกูขับแทรกทำไมอ่ะทำไมอ่ะขับแทรกอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยห้าวอ่ะมึงทำไมอ่ะกูจะไปซื้อเค้กทำไมกูรีบอ่ะเฮ้ยอ่ะชนแม่งให้หมดโอเคเปิดฝาโปร่งเหมือนเดิม เป็นการระบายความร้อนครับผมระบายความร้อนให้รถกับรถรถจะได้แบบขับเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวรถมันระเบิดเนี่ยเราขับเร็ว มองมองโลกในแง่ดีเอาไว้ จอดก่อนจอดก่อนจะจอดจบ เขารู้แล้วมั้งว่ากูจะมาซื้อเค้กไงเสียงดังขึ้นมาเลย เข้าร้านไปเลย ว่ายังไงล่ะเฮ้ยขายเปล่าเค้กอ่ะ
Good evening, officer.
สวัสดีเจ้าหน้าที่
You're here for the cupcake?
นายมาเอาเค้กแล้วเหรอ
I mean the cupcake.
ฉันหมายถึงว่าเค้กตำรวจอ่ะ
Been making that mistake all day.
อ่า ฉันเพิ่งตกแต่ง เสร็จอ่ะ
I was just finishing up the decorations.
ข้อความที่พวกนายต้องการคืออะไร
What was the message you guys wanted again?
อ๋อ congratulation ครับแบบนี้อ่ะยี่สิบห้าปีเป็นงานรับใช้ชาติอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สะโพกแย่เท้าเท้าแบนหัวใจแย่ <laughs> นี่คืออะไรวะเนี่ยสะโพกแย่ โยกย้ายแต่สะโพกอะไรพวกนี้ไหมโยกย้ายโยกย้ายเอาอะไรดีวะเนี่ย เอานี้แล้วกัน
That hip, flat feet, big heart.
<laughs> ท้อกันหัวใจยิ่ง
Okay,
ใหญ่
I'm sure he'll be
โอเคฉันแน่ใจ
touched. I'll get the message added to the cake and deliver it to the party for you.
ว่าเขาจะซึ้งนะฉันจะ เพิ่มความมัน เค้กแล้วส่งไปงานเลี้ยง ให้ ขอให้คืนนี้มันราบรื่นไปได้ด้วยดีอะ
Have a good night.
ได้เลยจ้า ขึ้นรถลาดตระเวนจ้ะได้เลย โอเคกูชนแม่งเลยแล้วกัน ไปฉลองกันดีกว่าเว้ย มา ไปที่สถานีตำรวจอ่ะไปที่งานเลี้ยงแล้วมาจัดที่ไหนสถานีหรือเปล่า แบบชนกงชนแก้วเต็มกราฟอะไรพวกนี้คือว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วไม่รับทำคดีหรอกว่า <laughs> ติดภารกิจครับผม ไม่ใช่ภารกิจคดีนะภารกิจแบบดื่มเต็มกราฟ แหมของนี้มันต้องแบบดื่มกันดีว่าเออจะได้มีแรงมาทำงานใช่ป่ะเออชนแม่งมาเลยแล้วกันจอดจอด จอดเข้าซองดีๆงานเลี้ยงอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงบันไดชั้นล่างเหรออ๋อไม่ใช่เหรอ ร้านนี้เหรอ อ๋อมาจัดกันตรงนี้เหรอเนี่ยจัดงานยิ่งใหญ่วะเข้าไปดูดิ The High Bar เอามาแล้วจ้าอู้จัดชั้นบนสุดเลย ทุกคน
Everyone, if I could have your attention.
ขอความ สนใจหน่อยสิบเอกเคลลี่
Sergeant Kelly, your work here in the city and this department has been...
งานของ นายในเมืองนี้และกรมนี้
Adequate.
ยังพองั้นเหรอ
All right, all right.
เอาละเอาละ เอาละ
You may not have been our most ambitious recruit,
นายอาจไม่ใช่เจ้า หน้าที่ที่ทะเยอทะยาน ที่สุด
but I think everyone here agrees that what you lack in stats,
แต่ทุกคนที่นี่เห็น พ้องว่า นายขาดสติ
you make up for in heart.
ไอ้อาจขาดสถิติแต่ชดเชยด้วย
So,
หัวใจได้ใน
on behalf of everyone at the A C P D,
นามของทุกคนที่กรมกรม ตำรวจที่อยู่อาวโน
And all the donut sellers down on Central.
และร้านขายโดนัทที่เซ็นทรัลนะนะ
I would like to offer my sincere thanks for twenty-five years of faithful service to our fine city.
ฉันขอขอบคุณ อย่างจริงใจสำหรับยี่สิบห้า ปีแห่งการรับ ใช้ เมืองอัน ดีแบบนี้
And its hot dog stands.
และร้านฮอทด อกด้วย
We all wish you nothing but joy,
เราทุกคนขอให้มี ความสุขและหวังว่า
and that your last week in the force will be your best yet.
สัปดาห์สุดท้าย ของนายใน กองกำลังจะ
To Leo.
ดีที่สุดนะ
We'll miss you, Kelly.
เราจะคิดถึงนายเคลลี่อย่าหายไปล่ะสุดยอดคนหนึ่ง
Don't be a stranger.
เลยเพื่อนนายเพื่อ
Here's to you, buddy.
Oh, that's sweet.
อ่าน่ารักจังนี่เค้กไอ้
It's a cake, dummy.
โง่
You know what I meant.
นายรู้ว่าฉันหมายถึง อะไร
Ah, this is...
อ่านี่นี่ดีดีมากเลยอ่ะดีโคตรๆ
This is nice.
แหละ
So is the gold watch inside this thing, or do I get that in the mail?
แล้วก็ นาฬิกาทองอยู่ในนี้เลย ส่งทางไปรษณีย์ว่าไหม
We'll miss you, Kelly.
เราจะ คิดถึงนายเคลลี่
And I'll miss your mom's home cooking.
และฉันจะคิดถึงอาหารบ้านของแม่นาย ดีไม่ห่างเหินเหมือนเดิม
Seriously, though, the people in this precinct
<laughs> จริงๆแล้วคนในสถานีคือ โลกทั้งใบของฉันนะขอบคุณที่
mean the world to me. Thanks
คอยหนุน กำลังให้กับฉันตอนนี้ก็ไปเมากัน
for having my back. Now let's all get wrecked on the boss's dime!
ได้แล้ว ด้วยเงินของหัวหน้าเลยนะเว้ยต้องเต็มที่กันหน่อยดูวะ แค่นี้ เสร็จแล้วเหรอ เราต้องทำอะไรพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน เฮลลี่อยู่ไหนวะนี่ไง
That info from Antonio's paying off big, huh?
ว่าไง ข้อมูลจากอันโตนิโอได้ผลดีใช่ไหม
Just remember,
แต่ก็อย่าลืม ล่ะ
you can't trust a rat.
มันไม่น่า เชื่อ หรอกนะถ้ามันหักหลังเพื่อนได้มันก็หักหลังเราก็ได้เหมือนกันอ่าได้เลย
If they'll turn on their friends, they'll turn on anybody.
I still don't understand why you celebrate when officers leave the force.
ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราฉลองเมื่อ ตำรวจออกจากงานทำไมเราไม่ ฉลองกับคนที่อยู่ต่อแต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งที่เคลลี่ไป
How about celebrating the ones that stay? There is one bright side to Kelly leaving, though.
ผลผลิต เฉลี่ยของสถานีจะพุ่ง กระฉูดไอ้ครับนี่ข้อดีเหรอวะเนี่ย
Average productivity in the precinct is just
<laughs> เหมือนมึงหลอกด่าเคลลี่ยังไงไม่รู้เลย มึงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปยังไม่ทำอะไรวะนี่ไงพูดคุยกัน
You're really making a name for yourself out there, rookie.
นายกำลังจะสร้าง ชื่อจริงๆนะมือใหม่แต่อย่าลืมนะ
Just remember, the other side's taking notice too.
ฝ่ายตรงข้ามก็ จดบันทึกเอาไว้อ ย่าทำตัว ใหญ่เกินไป
Don't get too big for your britches, and don't forget where your bread is buttered.
และอย่าลืม ว่าใครเป็นคนให้โอกาสนาย ฉันจะเป็นฉันจะเลือก
As in,
คู่หูให้ไม่คู่
I'm the one who's gonna assign you your new partner.
คู่หูใหม่ให้อะเป็นคนเลือกคู่หูใหม่ให้อะไม่เป็นไรกูเลือกเองได้
Nice job on the cake, kid.
งานดีกับเค้กเหรอเหรอ
You watch.
ดูสิ
Before you know it,
เดี๋ยวเดี๋ยว
you're gonna be the one changing diapers on some new recruit fresh out of the academy.
นายเป็นคนเปลี่ยนผ้า อ้อมให้มือใหม่ที่เพิ่งจากโรงเรียนตำรวจ แล้วก็คนมาล้อ
<laughs> And people will be busting balls at your retirement party.
ในงานเกษียณของ นายเชื่อพริบตานั่นแหละ จำคำฉันไว้
Blink of an eye.
แค่กระพริบตามันก็ไปแล้วเดี๋ยว
Mark my words.
เวลามันก็ไปเร็วโคตรๆเลยล่ะจำคำกูไว้ได้เลย
Blink of a freaking eye.
ต่อไปอันนี้ใครวะเนี่ย
Strong work out there, Cordell.
อ๋อหัวหน้า
You're a credit to the uniform.
งานนี้มากคอเด ล นายเป็นเกียรติของ เครื่องแบบเลยนะ
You're making the most of the intelligence we've gotten from Antonio.
นายใช้ ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้จากอันโตนิโอ
Your father?
พ่อของ นายอ่ะ
Your father would have been proud.
พ่อของนายคงภูมิใจกับตัวนายมากพูดคุยกับยูจีนยูจีนไม่อยู่ไหนวะบนดาดฟ้าด้วยแม่มาฉลองบนดาดฟ้าวะคนบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ไม่ร้องเรียนว่าจะเปิดเพลงตึมๆเลยผมขอเรียกทนายมาฟ้องตำรวจทั้งสถานีเปิดเพลงดังเกินไปวันนี้
Hey there, Cordell.
สวัสดีคอเดล งานเลี้ยงเล็กน่ารักน้อยๆเนี่ยเนี้ย
Uh, nice little, um, get-together here.
ฟังนะเออก็
Uh, listen, I, um,
ผมผม เออทำความสะอาดหลังตู้ เก็บเอกสารวัน
I was cleaning behind the file cabinets today.
นี้ ผมไม่ เชื่อหรอกว่ามันเป็น
You wouldn't believe how filthy it gets back there.
เรื่อง สกปรกแค่ไหนแต่ยังไงก็ตาม
Anyway, I found something.
ผมเจออะไรบางอย่าง
A letter.
จดหมาย อ่ะ
I guess it fell down there.
ผมเดาว่ามันหล่นไปที่นั่นอ่ะ
Gosh, must have been at least five years because,
ประมาณห้าปีได้แล้วมั้ง ที่มันไม่ได้เปิด
well,
เพราะ
it's from your father.
เอ่อ มันมาจากพ่อของ นาย
It's addressed to you, but
ส่งถึงนายด้วยนะ
I guess it was never sent.
แต่มันไม่เคยถูกส่งไปเลย
I,
ผมคิด ว่า
I thought you'd want to have it.
ผมคิดว่าคุณน่าจะ อยากเอ่อ
I left it for you in your mail slot back at the precinct.
อยากวางไว้ใน ซองจดหมาย
From my father?
อยากจะเปิดเหรอ
I need to check this out.
อยากพ่อ ผมมา ก็ต้องไป
Thanks, Eugene.
ดูดิเฮ้ยอย่างน้อยก็
Least I could do for the only guy who files his evidence correctly around here.
สิ่งที่ผมทำได้ ก็ไปดูซะสิ่งสิ่งที่ผมจะพยายามบอกไปดูไปดูเปิดไปดูขี้เสือกพูดง่ายๆ <laughs> หยอกหยอกหยอกแล้วต้องเปิดอยู่แล้วพ่อส่งมาให้เรากูต้องออกจากงานเลี้ยงเลยกูยังไม่ได้เต็มกราฟเลยนะวู้เซ็งว่ะเฮ้ยมีงานให้กูทำอีกแทนที่ก็จะได้แบบชนแก้วแล้วก็ไปแบบหาแบบผู้ยงผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยคุยตามภาษาวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ยฉลองงานเสร็จสิ้นจับคนร้ายกระบวนการใหญ่ได้แล้วพวกเนี้ยต้องทำงานเนี่ยเรากูเนี่ยเอาเถอะเว้ยไป let's go ลุยกลับไปที่สถานีตำรวจพ่อไม่ส่งอะไรมาให้กูเนี่ยยังไงอะกูหงุดหงิดทำไมอะกูชนแม่งเลย <laughs> อ่ารถคว่ำแล้วหงายไม่ได้เหรอโอ้เจริญพรแล้วหงายไม่ได้วะออกมาเลยแล้วกันต่อไปเราหาเรียกรถคันใหม่ได้ไม่เป็นไรรถคันใหม่มาหน่อยเฮ้ยชนกูเลยเว้ยแป๊บแป๊บขึ้นรถก่อนแล้วรถคันนั้นก็เรียกให้คนมาเอาไม่ได้วะรถคว่ำกลางทางทิ้งรถไว้กลางทางอ่ะหัวร้อนเด็กหน่อยครับเด็กหน่อยครับเด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อยอ่าเปิดบอลยี่หรอเดี๋ยวเฉลิมฉลองใจ
Acknowledged.
ว้าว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  เลี้ยวซ้ายไปเลยจ้าชนป้ายมึงไปเลยอ่ะ ถึงที่ intersection สองแล้วนะกูชนแท็กซี่อ่ะมึงจะรีบไปไหนอ่ะมึงอ่ะ ชนได้แม่งพังมึงไม่ต้องไปหาเงินหรอกกันเดี๋ยวเอาเงินไม่คนอย่างกูดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะเดี๋ยวกูจะเอาไปแบบเปย์อะไรพวกนี้ เปย์ทำเปย์นะไปทำเปย์ ฟังขึ้นแบบว่าเนี่ย จอดรถไปตรงนี้หน่อยเว้ย นี่ดับเครื่องก่อนเปิดหน่อยเว้ยเปิดประตูสู่อาเซียน ไปลงรถดีกว่า อ่าแล้วต้องเข้า อ่ะเข้าหน้าสถานีไม่ได้ว่าต้องเข้าข้างหลังทำไมต้องแอบเข้าเนี่ยทำตัวแล้วลับล่อๆ แปลกๆแล้วนะกูว่า ไหนล่ะอ๋อไม่มีใครอยู่เลยนี่หว่า มีคนมาเฝ้าอยู่หรือเปล่าอ๋อมีอยู่นี่หว่ากูนึกว่าไม่มีคนเฝ้าเนี่ยนะแบบไปฉลองกันทั้งสถานีแบบนี้ไม่มีคนเฝ้าพวกอาชญากรอะไรพวกนี้ก็หวานหมูดิ เดี๋ยวเข้าไปดูดิมีกี่คนอยู่ในนี้วะ เข้าได้ป่ะ เออเปิดได้นะวะว่าไงเมาแล้วขับแล้วว่ามึงอ่ะกูขอโทรศัพท์ไม่ให้ทำไมอ่ะเอาโทรเลขไปก่อนได้เปล่าจ๊ะกูจะไม่พูดเลยทั้งนั้นไม่ก็แล้วแต่มึง ตรงนี้มีอะไรบ้างวะมีส้วมอ่ะ แล้วก็อะไรข้างบนอ๋อกระดาษทิชชู่เป็นห้องขังรวมนะ ขังขังชายหญิงหมดเลย ไปไปทำงานดีกว่าเว้ย ทำอะไรติ๊งต้องกันแล้วนะกูน่ะ ทำงานดีกว่าจ้า ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
Hey, son,
อ่านได้เ ฮ้ลูก
I'll always remember you playing cops and robbers with the neighborhood kids.
พ่อจะจำ เสมอนะว่า ลูกอ่ะ เล่นตำรวจ
You never wanted to be the bad guy.
จับโจรกับเด็กๆในละแวกบ้านได้ ดี
Things get more complicated when you're older,
ลูกไม่เคยอยากจะเป็นผู้ร้าย
but never forget this.
เลย เรื่องมันซับซ้อน ขึ้นเมื่อโตขึ้นนะ
Every day is a new opportunity to be the good guy.
แต่จงอย่าลืมนะทุกวันคือโอกาสที่จะเป็นคนดี
At fifteen, you're already talking about joining the force,
วัยสิบสี่ ของลูก ก็
so I'm gonna give you this as inspiration when you start.
น่าจะเข้าไปร่วมเป็นตำรวจได้ นะพ่อจะให้กุญแจสำนักงาน หัวหน้าสถานีเป็นแรงบันดาล
A key to where you're headed,
ใจ
the chief's office,
เมื่อลูกได้เริ่มงานเป็นเครื่องเตือนใจ
my office.
ว่า
You can carry this until you get the job,
พ่อจะเชื่อ มั่นในตัวลูกเสมอ และพ่อจะเข้าใจ
as a reminder that I'll always believe in you.
ว่าถ้าลูกแอบ เข้าไปเลย นั้นบางคืนเพื่อสัมผัสความ
And I'll understand if you sneak in there sometimes late at night
รู้สึกนี้นะ อ๋อ
just to see how it feels.
แจกให้กุญแจแบบกับเพื่อนสนิทแล้วก็ให้เราเข้าไปในสถานีตอนเราอายุแบบสิบห้าปีอะไรพวกนี้ปะเพื่อให้เราแบบซึมซับแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรความเป็นตำรวจเออเพราะว่าเราอยากเป็นตำรวจเรา
Love, Dad.
ไม่เคยอยากเป็นโจรเลยตอนเล่นตำรวจจับโจรกับเพื่อน นี่เป็นกุญแจสำรองของสำนักงานตำรวจนะนะ แล้วมาให้กูตอนนี้เพื่อมึงได้เข้าอะไรเนี่ยโอ้ กูแบบ โอเคให้ก็ดีแล้วแต่ให้ผิดเวลาไปหน่อยวะ ค้นหาสำนักงานอ่ะกูเข้ามาได้นะนี่คือโอกาสของ ผมเรียกค้นหาแฟ้มคดีของพ่ออ๋อค้นหาแฟ้มคดีอะ ว่าไงอะ ค้นหาได้มีอะไรวะเนี่ย ไม่มี ค้นหาไปเรื่อยๆเลย นี่คือที่ทำงานของพ่อเราเหรอ อืมแล้วไม่มีใครรู้เลยเหรอวะเนี่ยไม่มีใครเข้ามาหรอ กูเข้ามาไม่กูไม่เป็นแบบไซรัสอะไรแล้วฝุ่นจับขนาดเนี้ย ไม่มีลิ้นชักนี่ไม่มีพระแสงเลยเลยโอ้ย มีอะไรแบบแปลกปลอมปะ เออเนี่ย รายงานศูนย์กลางสามสิบเดือนห้าเจ็ดแปด เที่ยงคืนยี่สิบสามได้รับแจ้งจากรองหัวหน้าสถานีแจ็คสันว่าพบร่างที่มันติมอร์เทอร์เรสขณะ เดินทางกลับบ้าน แจ็คสันอยู่ที่เกิดเหตุจนกว่าสายสืบฟรานเซสจะมาถึง เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดสายสืบฟรานเซสมาถึงที่เกิดเหตุระบุตัวร่างได้ เป็นหัวหน้าสถานีนิโคลัสคอเดลสาเหตุการเสียชีวิตที่สงสัยน่าจะเป็นถูกยิงสองนัดที่หน้าอกรอยไหม้บ่งชี้ว่าถูกยิงในระยะเผาขน ต้องให้เห็นผู้ร้ายและยอมให้เข้าใกล้ก่อนอ๋อเจ้าหน้าที่ชันสูตรมาถึงที่เกิดเหตุการสัมภาษณ์เบื้องต้นบ่งชี้ว่าไม่มีพยานรู้เห็นเป็นใจ ใครก็ไม่รู้ยิงกูนะ อ่าตีหนึ่งยี่สิบสี่อ่ะโอเค นี่คือเอกสารเนาะ แค่นี้ อ่าอ่า
What the hell is going on, Cordell?
เกิดอะไรขึ้นคอเดียวอ่ะชิบหายแล้วเกมอ่ะ เออขอโทษจริงๆครับ พอดีว่าผมเเข้าประตูไปหน่อยผมว่าจะไปเข้าผับอะไรพวกนี้ไปหาสาวอ่ะใช่ปะมึงก็อ้างไปเลยประมาณ นี้
Really sorry. I went in the wrong door.
ขอโทษ จริงอ่ะเข้าผิดประตูนึกว่าเป็นประตูผับ
Unacceptable!
ยอมรับไม่ ได้เว้ยเฮ้ย
If you think I'm going to cut you any breaks based on your clearance rate or because your last name is Cordell,
ถ้ามึง คิดว่ามึงจะผ่อนผันพ่อ ตาการปิด คดีมึงหรือเพราะ มึงนามสกุลคอเดลมึงคิดผิดแล้วไอ้เวรผมขอโทษ
you got another thing coming. I'm sorry. Sorry's not going to cut it, officer.
ขอโทษไม่ช่วยมาแสง เลยหรอกเจ้าหน้าที่
This is either rank incompetence or gross insubordination.
นี่คือ ความไร้ความสามารถในการขัดคำสั่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
Either way, we're going to make sure it doesn't happen again.
เราจะทำให้ไม่ เกิดขึ้นอีก รายงานตัวต่อโควานสกี้เช้านี้
Report to Kowalski in the morning for your new assignment.
เพื่อรับมอบหมายงานแล้วก็รับโทษซะ โทษไปประหารซะเฮ้ยแบบนี้เหรอวะเออกูใส่แบบทำคดีที่ยิ่งใหญ่มั้งอีกหน่อยกูถูกประหารแล้วมั้ยนะ ดีไม่ดีถูกประหารก่อนไอ้พวกที่เราจับมาทั้งโคตรอะบอกเลยวันนี้อะไรขึ้นรถลาดตระเวนของมึงซะ อ่ะก่อนจะขึ้นรถลาดตระเวนเข้าไปทำ อี พี หน้านั่นโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ที่หน้าเหมือนเดิมตามสเต็ปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องดีหรือเปล่านะแบบจับผู้ร้ายได้นะผู้ร้ายรายการใหญ่นะแต่ไงกูกลายเป็นแบบเกมไปได้ <laughs> ตกใจนึกว่าเห็นผีนะเมื่อกี้แบบอ่านเอกสารปีเอกสารปุ๊บอ้าว โผล่ช่วยไปเป๊ะไปไก่ <laughs> อยู่ข้างหลังกูนี่เองไม่รู้มาตอนไหนด้วยกูนึกว่าแม่งไปเมาเลยไปชนมากันแบบ